หรือไม่ก็อย่างนี้ใช่ไหมคะ เหี่ยวเหี่ยวแก่ๆแบบนี้ใช่ไหมคะ มาประเทศหนูอะ ไม่เอาเลยอะค่ะ ไม่มีใครรับเข้าทำงานอะค่ะขอโทษด้วยนะคะเนี่ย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  เจี๊ยบุกจังหมดที่anh anh trong thân của nhà tay này đi nhặt cho มุกตุ้ยสแต่นะมุก
Hi everyone, welcome to TikTok เพชรปะปรานาเป๊ะ I am influencer, beauty queen, actress, net idol, and supermodel. I wanna talk to this lady. I don't know your name because I never interested in you, but a lot of people, my fan club, tell me your name, อีนาโน Oh my God, your name look like my dog. Your name look like my uh my cat, you know? And I wanna tell you something. You really so stupid, อีนาโน มึง so spirit low class มึง so have low spirit same same you president มึงต่ำเหมือนกับคนที่ดูแลประเทศมึงเลย ความคิดมึงไร้ค่ามาก เอะอะก็อีแก่ เอะอะก็อีนวัด เอะอะก็อีนั่นแก่ อีนี่แก่ ด่านางงามประเทศกูฉ่ำแต่สภาพหน้ามึงนี่กูบอกตามตรงนะ นี่ มึงได้เป็นแค่ร่องตีนนิ้วโป้งกูกับนิ้วชี้ค่ะ หน้าอย่างมึงเป็นนางงามได้ไงกูถามว่ามึงเป็นไม่ได้สินะ เพราะมึงฟลุกจับฉลากได้ที่ประเทศตัวเอง แต่พอมาประกวดที่ประเทศไทยมึงไม่ได้แม้กระทั่ง top หกสิบเก้า เก็บกระเป๋ากลับประเทศแทบไม่ทัน ก่อนที่จะโชว์สปิริตอะไรกูเห็นนั่งไลฟ์สดเป็นชั่วโมงเลยเมื่อวานโชว์ความโง่ นั่งไลฟ์สดรับทัวร์สุดๆ สุดท้ายรับไม่ได้นั่งอัดคลิปด่าพวกกูด่าอินฟูด่านางงามด่าประเทศไทย มึงเป็นบ้าเหรอคะ ภาษาที่มึงใช้ด่ายังเป็นภาษาพวกกูอยู่เลย เงินที่มึงใช้แดกข้าวซื้อเสื้อผ้าช้อปปิ้งยังเป็นเงินประเทศกูอยู่เลย มึงจะมามั่นอะไร จะมาเคลมอะไรลูกว่าประเทศกูเป็นขี้ขโมยขี้ขโมย ตลก แม้ยังดูทีวี จากประเทศกูอยู่เลย ยังเดินข้ามบินข้ามมาซื้อเสื้อผ้าประเทศกูอยู่เลยอีโง่อีชั้นต่ำ คิดจะเก่งกับพวกกูเหรอ มึงไม่รู้ซะละ มัน หน้าอย่างมึงเป็นนางงามมึงกูถามก่อน นี่หน้ามึงใช้น้ำอะไรล้างหน้าคะ น้ำบาดาลที่มันขุดจากใต้ดินต่ำๆมึงเหรอ อีเขมรต่ำอีนางงามชั้นต่ำ มึงเป็นได้ยังไงมิสแกรนด์คัมโบเดียเนี่ยเหรอ มิสแกรนด์มึงรู้ไหมเขาต้องมีอะไร มี brain brain ที่แปลว่าสมอง ถ้าไม่เคยปรึกษาหรือว่าเอ่อมีความรู้เกี่ยวกับด้านความรู้เกี่ยวกับ history ของประวัติศาสตร์ของประเทศมึงหรือประเทศกูเลยน่ะ อย่าสะเออออกความเห็นค่ะ อีโง่อี stupid lady อี stupid beauty queen อี stupid Miss Grand Cambodia อีหน้าหนังแตก กูไม่ได้อยากจะยกตีนเลยนะเนี่ย กูไม่เคยคิดจะยกตีนเลยเพราะกูยกจนเหนื่อยแล้วในอดีตนะคะ กูมึงเป็นคนแรกเลยที่กูทำให้กูอยากจะกลับมายกตีนเนี่ย ยกตีนสวัสดีทักทายมึงเนี่ย อีนาโน อีนรกแตก แม้ถ้าเป็นเปิดอ่านข้อความกูนะแต่ไม่กล้าให้กูขึ้นกล้อง
หรือไม่ก็อย่างนี้ใช่ไหมคะ เหี่ยวเหี่ยวแก่ๆแบบนี้ใช่ไหมคะ มาประเทศหนูอะ ไม่เอาเลยอะค่ะ ไม่มีใครรับเข้าทำงานอะค่ะขอโทษด้วยนะคะเนี่ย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 
เดี๋ยวกันนะ กูขอพูดก่อน
เจี๊ยบุกจังหมดที่anh anh trong thân
ทำไมกูต้องไปทำงานประเทศมึง กูไม่เคยเห็นคนไทยที่เขามีอันจะกินอย่างพวกกูเนี่ย ไปทำงานประเทศมึงประเทศมึงสักคน กูเห็นแต่ประเทศมึงนั่นแหละค่ะ หอบแหกบินข้ามมาประเทศกูกันทั้งนั้น มาเป็นโสเภณี มาเป็นขี้ข้า มาเป็นเด็กเสิร์ฟ มาทำอะไรต่อมีอะไรในประเทศกู เพราะฉะนั้นแหกตาดูบ้างอีโง่ กูไม่ได้อยากจะบูลลี่คนทั้งประเทศหรอกนะ เพราะไอ้ส่วนที่มันเป็นคนดีนะก็มี แต่ตอนนี้กูเริ่มไม่แน่ใจแล้วแต่เกิดเหตุเกิดเหตุการณ์ความไม่มั่นคงในระหว่างประเทศขึ้นมาเนี่ย กูเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าคนในประเทศมึงเนี่ยเก๋หรือเปล่า อีดอก แม้เอาทัวร์มาลงกูยับ เอาทัวร์มาลงเน็ตไอดอลท่านอื่นในประเทศไทยยับ พวกกูไม่กลัวทัวร์ค่ะ พวกมึงจะเตรียมตัวไว้เถอะค่ะ ประเทศมึงโดนระเบิดโดนบอมไปกี่คนแล้วเคยนับบ้างไหมประเทศกูที่ใครเสียชีวิตนี่นับหมดสดุดีหมด รัฐบาลรีบชาร์จเอาเงินไปช่วยเหลือครอบครัวเขาทันที ประเทศมึงรบกันยังแดกแค่ไข่ต้ม ประเทศกูแดกซูชิแซลมอนข้าวผัด อีชั้นต่ำอีนางงามชั้นต่ำกูขอสาบมึงได้อีนาโน ชาติเนี้ย อย่าคิดที่จะสะเอะมาเทียบกับพวกกู fucking โอเค ไปบอกฮุนเซนโน่น go to sell go to telling to your president come down and stop the war okay and not talk many times Thailand start first if your country start first Thailand never want make problem for what Taiwan Thailand want to have good business in Thailand Thailand want to have good traveling want to have too many tourism coming don't want to make problem for make business not good ไม่ make sense เลยเฮ้ยอีนาโน อีโง่ อีนาโน อีมิสคัมโบเดียโง่